เอ้ย เอ้ย สวัสดีครับ โอ้ย พอดีจวบหมอแล้ว พ้อเฒ่าแม่พรรณครับ เอฟซีคิดฮอด แต่นี่เฒ่าแม่พรรณครับเนี่ย งัวเหลือจักโตครับ 13 จ้า เพิ่นว่าผู้มื้อนี่สายเดี่ยวนะครับเนาะ
สายเดี่ยว
สายเดี่ยวไปหาเลี้ยงในเลาะทางว่าซั่น นี่งัวเพิ่นครับเนี่ย มีแต่เปลี่ยนสายพันธุ์หมดแล้ว มีแต่ตัวขี้ลายๆ บาดนี้ของแท้ อุ้ย ตัวหนานี่ไหม เอ้ย เหลือใจเด้อครับ มักแฮงตัวนี้ครับนะ อยากได้มาใส่คอกไว้อยู่ครับนี่ นี่ไหม ตัวแดงๆ นี่ไหม ตัวแดงๆ นี่ไหม อุ้ย ลูกคอกกันบ่ นี่น่ะ ลูกคอกบ่ตัวแดง โอ้ ลูกคอกครับ นี่ของใหม่เพิ่น โอ้ ผสมเองครับ ผสมหลอด โอ้ ขยับสายพันธุ์มาแฮงครับนะ มีแต่ตัวงามๆ ครับนี่ โอ้ บ่แม่น มีแต่ตัวขี้ลายๆ โอ้ย เว้าผิด เฮ้ย เอ้ย รถก็บ่ใส่บ่มื้อนี้
พุ่นรถอยู่พุ่น
รถ โอ้ รถอยู่พิว เปลี่ยนรถครับ เบิ่ง
เปลี่ยนรถมันอัน
คนงัวงามแต่ว่าถุงเท้าบางทีล่ะ ยังไงก็เฮ็ดได้ครับนะ กระเป๋าก็ขาด โอ้ บ่สมงัวเลย เลี้ยงงัวจังใดจังแต่งให้มันหล่อคืองัว
อย่า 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 ของเขาบวมคือพ่อเหม็น
เอาของหลานมาใส่ ว่าแล้วเอาของหลานมาใส่ เอา ทีมงานเฮา เดี๋ยว โอ้ สิไปถ่ายกับบ่ได้ครับ งัวบ่ไปครับ <laughs> ข้าถ่ายลืมงัว เอ้ย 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 กลับหน้ากลับหลังละบาดนี้ โอ้ บ่ไป งัวบ่ไป งัวขาวบ่ฮู้ หัวตอกมา เอาไปเขาไปถ่ายพุ่นบ่ จังได๋จะบ่ย่างบัดนี้ สิบ่ได้ข้ามน้ำซะบ่แบบนี้ เอ้ย กินนมเสือไอ้บาด ไปนำถ่ายทำไมพันครับเนาะ ตอนปล่อยครับนี่ นี่ทางไปวัดนะครับ ทางอีกเส้นหนึ่งครับนะ ไปวัด บริเวณนี้คือปลาหมู่บ้านครับเนาะ ไป อะไรมา อะไรมา ถ่ายรูปจักบาทเลย อะไรมา ถ่ายคลิปนี่ เอาเรือไปยังครับ เอาเรือไปยัง ห่วย ก็ได้เรือหน่อยคือเด้อ งัวขาวบ่เห็นติ ไปละมั้ง บ่ใช่ดิ เพิ่นเอาไปอยู่ ไปอยู่ ถามเพิ่นไปพ้อไปซื้อน้ำมันมื้อเช้า ทีมงานหาปลา อันนี้ไปนำได้มื้อนี้
เขาก็ยังเพิ่นผิด
ติ เขาขังไว้แล้ว ไปซะก่อน เดี๋ยวขังเดี๋ยวปล่อยไปเสร็จละ อันนี้ว่าจะไปข้ามฟากนะครับวันนี้ เฮ้ย ขังแม่อึ่งเผาไว้นะครับนะ เพิ่นบ่สำบายแล้วครับนะ ลูกเพิ่นก่อนค่ำ เฮ้ย เฮ้ย พุ่นครับ แม่พันธุ์อยู่พุ่น จักรยานเพิ่นอยู่พุ่นครับนะ จอดได้พุ่น เออ เออ ออกมา มีแต่วัยรุ่นครับมื้อนี้ ว่าสลาเก็บไว้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย มื้อนี้มีตลาดนัดงัวควายอยู่แถวบ้านนะครับ บ้านนี้ เปิดมื้อแรกครับนะ เปิดวันแรก เปิดวันแรกทุกวันพุธ โอ้ ฮ้อน หลบกัน เฮ้ย มา นี่กระทางของน้องครับ เฮ้ย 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 อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไผ แม่นบ่ ท่าทรายนี่ล่ะ บ่แม่นอัน บ่แม่นอันอนุวัฒน์บ่ ไป เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ไป เฮ้ย เฮ้ย กินหญ้า เอ้ย เฮ้ย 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 โอ้ บักเขาแถวคือ เอา ดอกโกกมาแล้วครับ เฮ้ย โอ้ คือเอาไปหลายแท้ เฮ้ย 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 ไป อุ้ย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบัด เฮ้ย เห็นงัวขาวบ่
แล้วผ่านไปไป ยังบ่ทันเห็นปล่อย
บ่ บ่เกี่ยวหญ้าก็บ่โดนก็บ่ทันเห็นนะ เฮ้ย แม่นพ่อใหญ่เตี้ยบ่บาดนี้ เฮ้ย อันนั้นหูมาแต่เช้าแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ยัง เว้ย เอ้ย ไปปลูกหญ้าปลูกไม้วะนั่น เฮ้ย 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 ไปไป 15,000 ไป 15,000 ไป สนามอยู่ใกล้ เอ้ย เอ้ย เปิดสนามรอรับแล้ว เอ้ย เฮ้ย โอ้ยครับ อีกทีเดียวแล้วครับ ดื้อครับ ดื้อ บ่แม่นดื้อ มึนครับ มึนมากกว่าดื้อครับ ไป เอ้ย เอ้ย หนึ่ง หนึ่ง เอ้ย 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 ไป เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย บ่ได้มาเขาอันนี้เด้ ฮ้านยายปูเด้ กำลังหิว <laughs> บ่ทันได้ซิมมาก่อน เอ้ย เฮ้ย ไป เอ้ย ดอกอยู่น้อยๆ ดอกพัวเทิงๆ ไหม ขาวๆ หน่อยๆ แต่ว่าต้นน้อยมันสัดกว่านี้อยู่เด้ ด่างมันต้องมีดอกครับ ถ้าด่างก็ต้องมีดอก เห็นบ่ หัวขาวหน่อยๆ ข้างบน ข้างบน ทำไมไม่สอดไม่ได้ครับนะ
หางัวขาวแล้วบาดนี้
งัวขาวก็บ่เป็นหยัง สิฟ้าวอยู่บ่ จังได๋ มีหยังคือฟ้าว
เดี๋ยว
ไป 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 อ้าว ควายลงนี่จากแล้ว ไปบันได บ่ทันเห็นจักบ่อน รถเราอยู่ไส โอ้ จักรยานนะ ย่านแม่นจักรยาน ของเราสีฟ้าแม่นบ่ เอ้ย เอาดู ไป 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 ข้างนี่มาครับ ครับ บ่อยากให้กินครับช่วงนี้ครับ มันมีแก้วครับนะ เศษแก้ว เศษขยะ เอ้า ไปไปเยอะดิ เอาแนวใด แม่นนึง ในหูบ่นั่น เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย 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 เฮ้อ จักเลยเด้อบาด คนมันได้ที่หรอ อันขี่รถมาแนวนี้มันสิแม่นหรอบ่ เอาเร็ว สวนทำไมก้อนครับ แม่ก้อน ตกใหม่ถมใหม่เรียบร้อย สูบน้ำใส่หมู่ว่านครับเนาะ เฮ้ย ควายทำไมเงียบเฮา กินอยู่นี่ครับ เหงื่อออก ปล่อยไว้เยอะดิ ปล่อยไว้นี่
เลี้ยงงัวมาแล้ว เดี๋ยวกลับมาหาของ
อันนี้ เอาจั่งซั้น ลูกพี่เฮาคือได้เรื่องนี่ล่ะ เอ้ย ลูกพี่เฮาก็ท่าอีกแล้ว โอ้ ครับ งัวควาย งัวควายหลายเจ้า โอ้ มื้อนี้จอดครับ ปกติไปแล้ว มื้อนี้คือจอดครับมื้อนี้ อีอิ่มหญ้าแล้วบ่ หญ้าไปตัดมื้อเช้า เอาเหยียบขาไหลมันไปฮ้อนๆ ไหลมันเป็นสันละ ไหลไปใกล้โพด ย่าบักต้อยเรียก ย่าบักต้อยมันไหม้ขามัน มันฮ้อนครับ มันโพ่งครับนะ มันร้อน มันร้อน ยางมะตอยลวกมัน มันไปไกลนะครับเนาะ ยายโยปากแดงเราไปไกลเหลือเกิน ไปเกือบฮอดบ้านลำเพลินครับนะ ครับ ถามงัวขาวครับนะ อยู่ประมาณนี้ครับ จุดร่วมนัดพบงัวควายครับนะ บ่แม่นตลาดนัดเด้ ตลาดนัดก็เปิดอยู่ แต่ว่าอยู่ เอ้า นั่นไปเฮ็ดหยังอยู่นั่นนั่น เออ ไปมัดมันไว้บ่ ไปมัดงัวใส่กกไม้บัดนี้ เฮ็ดหยัง เอาคือไปอยู่จั่งซั้น โอ้ย นึกว่ามัดไว้ บ่แม่นตัวนี้ พ่อทรายครับ แม่พันธุ์ แม่พ่อทราย อ่ะ โดยประมาณครับ ประมาณนี้ บรรยากาศรอบๆ ครับนะ อ่ะ วันนี้ไปข้ามน้ำอีกจักมื้อหนึ่งครับเนาะ แล้วก็สวัสดีครับมารับชมนะครับนะ นะครับ สวัสดีครับ